สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะร้อยอาชีพพลิกฝันในวันนี้ค่ะจอยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับจิวเวลรี่ค่ะ มีทั้งเพชรทั้งพลอยเลยค่ะ แต่เรื่องราวของเขาน่าสนใจกว่าค่ะ เพราะว่าที่เห็นอยู่ข้างหลังจอยนะคะ เป็น โพชัยจิวเวลรี่ค่ะ แต่จอยอ่ะไม่ได้มาหาโพชัยจิวเวลรี่จอยมาหาระเบียบจิวเวลรี่ค่ะ นั่นก็คือทายาทรุ่นที่ 2 ของโพชัยจิวเวลรี่นั่นเองค่ะ เขาแยกตัวออกมาเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของโควิดค่ะทำให้การส่งออกของเขานั้นหยุดชะงักค่ะ เขาเลยออกมาสร้างแบรนด์ของตัวเองค่ะ เป็นระเบียบจิวเวลรี่นะคะ แล้วก็โด่งดังมากใน TikTok ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการจิวเวลรี่ชิ้นเดียวในโลกต้องเขาเลยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณระเบียบพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จอย
สวัสดีค่ะคุณระเบียบค่ะน้องระเบียบใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็เรามาที่ระเบียบจิวเวลรี่ แน่นอนแหละมันต้องเป็นเรื่องของจิวเวลรี่
ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะว่าจริงๆแล้วก็ไม่เป็นรุ่นที่สองแล้ว
ใช่ค่ะพี่จอย
แต่คุณพ่อคุณแม่ทำอยู่
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้น
ใช่ค่ะ
เล่าได้ไหมคะว่าทำไมอยู่ๆแทนที่คุณพ่อคุณแม่ทำแล้วตอนนี้กลายมาเป็นเราทำแล้วก็ในโซเชียลก็ดังมากเลยนะ
คือแบบนี้ค่ะทางคุณพ่อกับคุณแม่ระเบียบเนี่ยทำจิวเวลรี่มานานมากแล้วประมาณ30ปีอยู่ในวงการนี้ใช่
ค่ะ อืม ก็คือเราเห็นตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่เริ่มจากที่คุณแม่เนี่ยเป็นดีไซเนอร์แล้วก็คุณพ่อเป็นช่างแกะขึ้นพิมพ์ก็เลยจริงๆทำอยู่แต่ก่อนทำอยู่ในบริษัทอื่นแล้วก็สะสมประสบการณ์เรื่อยๆจนมาเปิดเป็นบริษัทของตัวเองค่ะเราก็ทำมาตลอดส่งต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่เลยแต่ก่อน
อ๋อ ค่ะ อ๋อแต่ไม่ค่อยได้ขายที่ในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะเราทำเป็นล็อตใหญ่มากแล้วเราก็ส่งออกเป็นทาง
อืม
US แล้วก็ทางUAE จะเป็นส่วนใหญ่เป็นลูกค้าต่างชาติ
อืม ค่ะ
งานแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างออกเป็นอลังการแล้วก็พอ ทำมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เผชิญ พิษเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วจากนั้นเนี่ยก็มีการ downsize โรงงานลงและทีนี้เนี่ยเราก็เลยเปลี่ยน vision ของการทำธุรกิจมาเป็นการสั่งทำพิเศษ
อื มก็เลยกลายมาเป็นระเบียบจิวเวลรี่
ตอนนี้ก็เป็นแนวที่ทางวัยรุ่นสามารถเข้าถึงมากขึ้นแล้วก็ตามสมัยมากขึ้นค่ะ
อืมรวมทั้งในเรื่องของการทำแบบว่าออกแบบด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนั้นก็จะเป็นจุดเด่นจุดขายของทางร้านเลยในการออกแบบแล้วก็สั่งทำพิเศษค่ะ
อ๋อ ค่ะ เหมือนกับที่ตั้งอยู่ทางด้านหน้านี้นะคะ ซึ่งแบบที่สามารถที่จะเอามาแบบคล้ายๆว่าเอาออกแบบใหม่ได้หรือเพิ่มเติมได้
ค่ะ
แล้วก็สั่งทำอันไหนที่เรียกว่าฮิตมาก เรียกว่าฮิตติดชาร์ตแล้วฮิตมากที่แบบว่ามีคนมาสั่งเยอะที่สุดเลย
ค่ะจริงๆแล้วแบบเลือกไม่ได้เลยเพราะว่าสองวงนี้เนี่ยตีมมาคู่กันเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ อืม
ในส่วนของวงเนี้ยจะเป็นแหวนแถว
แหวนแถว
ใช่ที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยชอบมากแล้วก็ต้องมีสักหนึ่งวงในชีวิตเพราะว่าใส่ได้ในทุกโอกาสแล้วก็ใส่ติดนิ้วได้ด้วย
อืม ค่ะ หรือไม่ก็เอาไปใส่แบบคู่กับอะไรก็ได้ มันก็สวย
ใช่เป็นแหวน stack ก็ได้ด้วยค่ะอย่างกับแหวนมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แหวนแถวนี้
ใช่
ราคา
990 บาทค่ะ
จับต้องได้
ค่ะแล้วก็มีวงนี้
สวยงาม ตรงนี้ค่ะ
ที่แบบถ้าเกิดคนที่ชอบมีความเวอร์ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ชอบแบบวิงวิงหน่อยๆก็จะโดนวงนี้ตกเลย
วิ้งวิ้งหน่อยนะ สวยอ่ะ อย่างวงนี้เท่าไหร่คะแล้วเพชรขนาดนี้
990 บาทเหมือนกัน
990 บาทเหมือนกัน
ใช่เป็นวงเริ่มต้นของทางร้านคือระเบียบทำราคาให้990บาทเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าอยากจะให้คุณลูกค้าเนี่ย
คุณคะ อืม
ลองเปิดใจมาลองใช้งานของระเบียบก่อนอยากให้ดูก่อนว่ามันคุณภาพดีจริงๆค่ะ
อ๋อ
คือของระเบียบเนี่ยประเด็นก็คือจะเป็นแหวนสั่งทำตามไซส์นิ้วทุกวงแม้ว่าคุณลูกค้าจะไซส์เล็กมาก44 40อะไรอย่างเงี้ยระเบียบสามารถทำได้หมดเลยจนถึงไซส์ใหญ่มากแบบ80อย่างเงี้ย
เนาะ
ที่ไม่สามารถหาได้ในตลาดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มาสั่งกับระเบียบระเบียบสามารถทำให้ได้แต่ว่าต้องรอประมาณ3-4อาทิตย์ค่ะ
ที่เราแอบดูใน TikTok มาค่ะคุณระเบียบค่ะที่บอกว่าจะต้องเล่าเรื่องราวของตัวเอง
ค่ะพี่จอย
อยากให้เรื่องราวของตัวเองอะไรไปอยู่ในแหวน
ค่ะ
ซึ่งสั่งทำแบบพิเศษเลย
ค่ะ
มีแค่วงเดียว
ค่ะพี่จอย
ในโลกเลยแหละ
เป็นแบบแนวนี้ที่ระเบียบเพิ่งทำเสร็จไปเลย จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือคุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาโดยที่เป็นสั่งทำพิเศษแล้วทางเราเนี่ยก็จะมีดีไซเนอร์ดูแลแต่ละคนนะคะพี่จอยเราก็จะรับเรื่องราวของคุณลูกค้ามาแบบแหวนดีไซน์ที่ต้องการแล้วก็ให้ดีไซเนอร์ออกแบบตามชอบแล้วก็ปรับแก้ไปค่ะพี่จอย
ค่ะ ซึ่งอันนี้เขาจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดวงจันทร์พระจันทร์
เกี่ยวกับพระจันทร์ค่ะพระจันทร์กับแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะพี่จอยอย่างของวงผู้ชายเนี่ยเราก็จะใช้ช่างแกะลายอะค่ะค่อยๆแกะตามสายน้ำไปแล้วก็ตามพื้นหลังอะค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่ก็จะเป็นงานที่ทำด้วยมือด้วยสำหรับวงนี้
ที่ ทุกอย่างมันมี detail แล้วค่อนข้างละเอียด
ละเอียดมากๆค่ะ
สิ่งที่ระเบียบทำก็คือเพิ่ม detail ลงไปอีกค่ะ เรื่องที่จะเพิ่มตัวคนลงไปนะ เพื่อเชื่อมต่อแบบ story ให้มันเป็นเรื่องราวเดียวกัน
มาค่ะ ด้านนี้ที่คุณระเบียบพามาคืออะไรคะ
เป็นโซนในของการผลิตจิวเวลรี่ค่ะในส่วนของขั้นตอนแรกก็จะเป็นขั้นตอนการขึ้นพิมพ์ค่ะพี่จอย
อันนี้
ค่ะอันนี้เป็นคุณพ่อของระเบียบไหมคะ
คุณพ่อสวัสดีนะคะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ที่บอกว่าคุณพ่อเป็นคนขึ้นพิมพ์เองทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ในช่วงที่เป็นแบบแล้วแต่ว่าเขาอยากพิมพ์เป็นอยากทำเป็นอะไร อันนี้เป็นตัวกวาง
ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณพ่อก็จะต้องมาแกะ
ใช่ แกะขึ้นแบบ
สีเขียวๆนี่ก็คือ
เขาเรียกงานขึ้นมือ
ขึ้นมืองานขึ้นมือ
ค่ะ
ทุกวันนี้มัน
คุณพ่อก็ต้องขึ้นโมเองอันเนี้ยค่ะถ้าเกิดว่าไม่ทำตรงนี้ก็ต้องเป็นทำเป็นในคอมพิวเตอร์เป็น CAD ไปแต่ว่าของระเบียบเนี่ยก็ยังมีการทำ ขึ้นโมด้วยมือแบบนี้อยู่ค่ะพี่จอย
มันจะสวยกว่าไหมคะ หรือว่ามัน
มันแล้วแต่แบบค่ะอย่างเช่นถ้าเป็นงานกวางอย่างเงี้ยถ้าเอาไปทำใน CAD ถ้าเกิดช่างไม่เก่งจริงอะเขาก็จะทำเป็นแข็ง ส่วนใหญ่พ่อระเบียบจะเน้นจะถนัดเป็นงานพวกดอกไม้อย่างเงี้ยพอทำเป็นงานดอกไม้ขึ้นมือมันก็จะมีความพลิ้วกว่าทำในคอมพิวเตอร์อะค่ะพี่จอย
อ๋อ มันก็จะบอก
ใช่
อันนี้พอขึ้นมือเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
ในส่วนของด้านตรงนี้เนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนล็อตใหญ่ๆล็อตใหญ่ๆในการที่แบบว่ามีออเดอร์แบบซ้ำๆเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ได้ขึ้นมือทุกแบบเราก็จะทำมาเป็นก้อนยางจากนั้นเราก็ฉีดตัวเทียนเข้าไปเพื่อเอาไปหล่อต่ออะค่ะ
โมทำโม
ใช่มันก็จะประหยัดเวลาสำหรับในกระบวนการทำจิวเวลรี่ค่ะพอเอาไปหล่อเสร็จปุ๊บเนี่ยพอได้งานดิบออกมาแล้วเนี่ยมันก็ยังจะมีแบบยังไม่เรียบร้อยเราก็ต้องเอาไปแต่งต่อก็จะเป็นในส่วนของช่างแต่งค่ะ
อ่าก็
ที่จะเอางานไปแต่งต่อให้เรียบร้อยให้มีความแบบว่าเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ยเพราะเวลาที่เราหล่ออะค่ะมันก็ยังมีพวก
อืม
แหลมๆพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปขัดให้มัน
ไปขัดให้มันมนอีก
ใช่ไปขัดให้มันมนแล้วแต่งให้สวยอย่างเงี้ยค่ะพี่จอย
แล้วค่อยไปใส่เพชรใส่พลอยอะไรอีก
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นพอแต่งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่างฝังถ้าเกิดว่าเรามีพลอยหรือมีเพชรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นฝังในช่วงขั้นตอนการฝังเลย
ค่ะ
ใช่
โอ้มีหน้าล่ะ อย่างแบบคุณพ่อทำกวางเนี่ย ใช้เวลากี่วันที่แกะออกมาได้
โอ้พ่อใช้เวลา2ชั่วโมง
จริงเหรอ
2ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเพราะว่าเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้แล้วค่ะในการทำพิมพ์
อะไรนะคะเขาบอกอะไร
พ่อบอกว่าหายใจเข้าออก2ครั้งก็เสร็จแล้ว
โอ้โห
ก็ขนาดนั้นเลย
คุณพ่อเก่งมากเลยเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยที่ทำแบบ ชินนะทำนานเป็นประสบการณ์
ชำนาญแล้วค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบว่าทำค่อนข้างเร็วนั่นเองจากการออกแบบนี้แล้วก็ไปรอแล้วก็กว่าจะได้เป็นแต่ละชิ้นเนี่ยเข้าใจแล้วแหละมันต้องมีการเดินทาง
ค่ะ ค่ะพี่จอย
เนาะที่อาจจะค่อนข้างใช้เวลาหน่อยแหละนะคะแล้วก็สินค้าที่รับไปเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้มีคุณค่าทางจิตใจด้วยเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ทาง ลูกค้าเนี่ยก็จะได้เห็นกระบวนการตรงนี้ตอนที่ระเบียบถ่ายทอดไปใน TikTok ใช่ระเบียบถ่ายตั้งแต่พอขึ้นพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ อ๋อใช่ใช่ใน TikTok
ใช่เพราะฉะนั้นแต่ละชิ้นก็อาจจะมีความหมายสำหรับเขาอะค่ะ
อ๋อ
มาก
ดีจังเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปคุยกับคุณระเบียบต่อข้างบนแล้วกันนะคะว่าเรื่องราวในชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนชอบแบบนี้มาตั้งนานแล้วหรือเปล่าแล้วทำไมถึงมาทำเป็นระเบียบจิวเวลรี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่าเพราะว่าอยากจะรู้ว่าทำไมคุณระเบียบจริงๆแล้วถึง มาชอบทำเกี่ยวกับเรื่องของจิวเวลรี่หรือว่าการออกแบบเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะเลยก็เลยชอบ
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆก็คือซึมซับมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่แม่ดีไซน์แล้วแม่ก็ชอบมาพูดคุยเกี่ยวกับว่าดีไซน์แต่ละแบบให้ระเบียบฟังตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็ตอนเด็กเนี่ยก็เข้ามาช่วยโรงงานตลอด
อ๋อเหรอ
ใช่ตั้งแต่เหมือนแบบหย่อน tag QC Quality Check แล้วก็
ดูเช็คด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะดูก็เข้ามาช่วยแม่ตลอดค่ะก็เลยแบบซึมซับมาตั้งแต่เด็กตอนเด็กๆเนี่ยด้วยความที่ทางคุณแม่เนี่ยเข้ามาทำเป็นโรงงานในขนาดใหญ่หรือขนาดใหญ่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่เลยเราก็ไม่คิดว่า
อา ค่ะ
ชีวิตเราเนี่ยจะต้องมาพลิกผันอะไรค่ะก็คิดว่าทางคุณแม่เนี่ยมีการเงินค่อนข้างมั่นคงแล้วก็เราก็ทำธุรกิจตรงนี้ไปจนแบบว่า
อืม เหมือนต่อยอดกันไปได้เรื่อยๆได้
ต่อยอดไปเรื่อยๆใช่ค่ะแต่จริงๆนี้จริงๆพอคุณแม่ทำตรงนี้มาได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็ ประสบความสำเร็จมากในเรื่องของการส่งออกแล้วก็ดีไซน์ก็เป็นที่แบบว่าชื่นชมในงาน
อืม
Gem Fair อะไรอย่างเงี้ยค่ะทางคุณแม่ก็ทำมาแล้วก็ประสบความสำเร็จทางด้านส่งออกแล้วก็เรื่องของดีไซน์ก็มี
อืม ยอดดีไหมคะตอนนั้น
เป็นหลักร้อยล้านขึ้นไปนะคะใช่ค่ะเพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
อ๋อเหรอ
แล้วพอเจอพิษเศรษฐกิจเนี่ยทางคุณแม่ก็เริ่มแบบล้มล้มลงแล้วทีนี้อาจจะเกิดจากการที่
ช่วง
จีนเนี่ยเข้ามามีฐานผลิตมากขึ้นเกี่ยวกับจิวเวลรี่
อ๋อ ค่ะ
ทำในอุตสาหกรรมที่มันแบบว่า mass ขึ้น
อืม
ทำเร็วขึ้นแล้วก็ราคาเนี่ยก็คือตัดแบบว่าโหดมากๆหั่นกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมาทำแบบว่าแข่งกันขนาดนั้นทางคุณแม่อาจจะแบบปรับตัวไม่ได้
ทันกันเลยเนาะ อืม
ปรับตัวไม่ได้เร็วอย่างเงี้ยค่ะพี่จอยมันก็ทำให้สะดุดไปแล้วพอเจอพิษโควิดเข้ามาอีกเนี่ยก็คือหายเลยทางลูกค้าต่างชาติตอนนั้นเนี่ยก็ทำแบบน้อยลงแล้วคนงานจาก700คนก็ลดแบบว่าใช่เหลือแบบแค่20คน30คน
ค่ะ ฮะ
ใช่ค่ะ เริ่มที่จะไม่มีออเดอร์จากทางฝั่งคุณแม่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอระเบียบจบเรียนมหาลัยเนี่ยก็คิดว่าจะไปตามหาฝันของตัวเองก็คือแบบว่าไปทำงานข้างนอกไปแบบว่าเจนจียากไปลองทำงานตามสายอาชีพตัวเองสักแป๊บหนึ่งแต่เราก็เริ่มรู้สึกว่าพอกลับมาที่โรงงานเนี่ยเรามาเห็นพี่พนักงานแบบว่าเริ่มเหมือนจะมีความคิดแบบแยกย้ายไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารายได้ตรงเนี้ยไม่สามารถที่จะประทัง
อา เรียนจิตวิทยามาอาจจะแบบเออ ค่ะ ใช่ไหม ชีวิตเขาได้
ชีวิตเขาได้เขาก็เลยต้องแบบมีแบบแยกย้ายไปทำอย่างอื่นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วพี่เขาก็ไม่ได้อยากไปทำหรอกเพราะว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีก็คือ
คือ
การทำจิวเวลรี่มาตลอดทั้งชีวิตแล้วอะพี่จอย
อืมๆเข้าใจ
เราต้องมาทำอะไรสักอย่างแล้วกับตรงนี้
ค่ะ
ไม่งั้นทุกอย่างก็จะหายไปหมด เราก็เลยเริ่มจากการที่แบบเราทำอะไรได้บ้าง เราก็เลยมาสร้างเป็นแบรนด์ใหม่ขึ้นมา เป็นแบรนด์ระเบียบขึ้นมาค่ะ เราก็อาจจะเข้าไปทำกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย พยายามทำออนไลน์ แต่คือตอนนั้นเราเรียนอยู่ด้วย แล้วมันไม่ได้โฟกัสอะพี่จอย
อืม
ครั้งนี้ก็คือเราออกจากงานเลย แล้วก็มาทำเต็มรูปแบบ คือตัดสินใจออกจากงาน มาโฟกัสทำ
มาโฟกัสอย่างเต็มที่
แล้วตอนนั้นงานระเบียบได้เงินเดือน 15,000ด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเป็นแบบว่าเด็กใหม่เข้าไปทำงานเนาะ
เออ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 
แล้วก็คิดว่าไม่เป็นไร เราออกมาปุ๊บก็คือไม่ได้เงินเดือนเลยนะพี่จอย แล้วก็เข้ามาทำ2 เดือนแบบว่าลองดูสักตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายค่ะ
จากวิกฤตที่เกิดขึ้นทำให้คุณระเบียบต้องเริ่มกลับมามองในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เพื่อสานต่อธุรกิจแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามยุคสมัยจนเกิดมาเป็นแบรนด์ระเบียบจิวเวลรี่ค่ะแต่เขาทำอย่างไรให้การกลับมาของจิวเวลรี่ครั้งนี้ประสบความสำเร็จติดตามกันต่อในช่วงหน้านะคะ
สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
ตอนที่เรามากลายเป็นระเบียบจิวเวลรี่
ค่ะ
ต้องมาทำของตัวเองแล้วแหละครั้งแรกเนี่ยเป็นไงคะขายได้เลยไหม
ตอนที่มาทำเนี่ยคือระเบียบหลังจากลาออกงานมาปุ๊บเนี่ยเราก็มาโฟกัสทางด้านการขายอย่างเต็มรูปแบบ
อืม ค่ะ
การทำแบรนด์อย่างเต็มรูปแบบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปหาแบบจากของโรงงานคุณแม่เนี่ยแหละค่ะแบบไหนที่มันจะพอที่จะดันมาเป็นยุคปัจจุบันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้แบบตัวอย่างที่คุณแม่เคยทำมาแล้วเนี่ยมาถ่ายก่อนสัก2-3แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ อืมค่ะ
โพสต์ลงใน Facebook IG ทุกสื่อโซเชียลมีเดียตอนนั้น TikTok ก็เพิ่งแบบว่าเริ่มใหม่ๆเหมือนกันใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคะอืม
เราก็เข้าไปทำคอนเทนต์ใน TikTok ด้วยทำวิดีโอต่างๆอย่างเงี้ยค่ะพี่จอย
อืม ทำเยอะไหมคะ
เยอะมากวันหนึ่งลง
<laughs>
สองคลิปมั้งแต่ก่อนนะใน TikTok
อะฮะ
เพราะว่าเราแบบเราต้องโฟกัสตรงนี้ก่อนให้คนรู้จักเราก่อนอย่างเงี้ยค่ะพี่จอย
พยายามดันให้คนมารู้จักเรา
ใช่ใช่ ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าเหมือนไม่ได้ลงทุนเยอะอะค่ะพี่จอยเราก็หาจากสิ่งที่เรามีรอบตัวแล้วก็มาทำก่อนนะคะ
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวก็ทำคลิปทำคอนเทนต์ลงไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะมีคลิปหนึ่งใน TikTok ที่ทำให้ทุกคนรู้จักระเบียบมากขึ้นนะคะตอนนั้น
อืม เรียกว่าเป็นคลิปนางฟ้าเนาะ
follower คลิปนางฟ้าใช่ follower ตอนนั้นหลักสิบค่ะพี่จอย
<laughs> ตอนแรกหลักสิบใช่ไหมไอ้ 2 เดือนนั้นอา
หลักสิบ 2 เดือนนั้นหลักสิบแล้วก็พอมีคลิปนั้นเข้ามาค่ะคนก็เริ่มฟอลจาก100เป็นพันภายในแบบ1
อืม
วันนะคะพี่จอย
เหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้ก็ใน TikTok มียอดฟอลประมาณ300,000กว่า300,000กว่าฟอลค่ะพี่จ้อย
โอ
หลังจากคลิปนางฟ้านั้นอะแล้วแบบก็เอ๊ะทำไมมีคนมาดูเราเยอะแล้วยังไม่มีคนซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วระเบียบก็เลยวันนั้นก็เลยนอนไปใช่ไหมพอตื่นมาค่ะพี่จอยมันก็มีคนทักเข้ามาในแชทอะค่ะหนึ่ง
แชทของ TikTok เหรอคะ
แชทของร้าน Line Official
ร้านอ๋อ
ใช่ประมาณ100ข้อความอะค่ะพี่จอยใช่แล้วหลังจากนั้นก็คือทักมาเรื่อยๆเราก็เลยแบบนั่งตอบนั่งไล่ตอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เริ่มต้นคลิปสั่งทำอะมีลูกค้าคนหนึ่งทักเข้ามาค่ะบอกว่าอยากจะให้ช่วยสั่งทำเป็นของขวัญของคุณผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเราก็เริ่ม get ไอเดียแล้วไหม
เราก็เริ่ม get ไอเดียว่าเออมันคงจะดีเนาะถ้าเกิดว่าคนด้านนอกอะเห็นกระบวนการทำว่าจิวเวลรี่หนึ่งชิ้นอะมันไม่ใช่แค่แบบ วัตถุที่ทำทำไปแล้วก็ให้ใส่มันก็เป็นแค่วัตถุอะค่ะ
อืม
แต่ว่ามันผ่านการใส่ใจมันผ่านการแบบว่าตั้งใจทำของ
ทั้งคน
คนเบื้องหลัง
คนเบื้องหลังด้วยแล้วก็คนที่ให้ด้วยที่เขาเอารายละเอียดต่างๆมาลง
ใช่ ใช่
detail
ค่ะใช่ค่ะจริงๆตอนที่ระเบียบทำ TikTok อะค่ะหรือทำสื่อต่างๆอย่างเงี้ยคือระเบียบเน้นเข้าถึงง่ายแล้วก็เข้าใจง่าย
พูดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนพูดกับเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบประดิษฐ์ประดอยคำให้มันสวยหรูมากเอาแบบเข้าใจง่ายแล้วก็จริงใจค่ะพี่จอย
อืม
ใช่ค่ะอันนั้นคือหลักๆเลยที่ทำ จริงๆการทำธุรกิจอะ ที่ระเบียบเห็นด้วยเลยก็คือการที่เราเริ่มต้นทีละเล็กๆก่อนแล้วค่อยต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องแบบใช้เงินก้อนใหญ่มาลงทุนครั้งแรกเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่จอยพอเราเริ่มปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเราควรที่จะพัฒนาไปทางไหนต่ออย่างเงี้ยค่ะพี่จอยเราก็จะเริ่ม
ค่ะ
get กลุ่มลูกค้าเรามากแล้วว่า ลูกค้าเราเนี่ยชอบแบบสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลูกค้าก็จะให้ feedback เราเองว่าชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับไปตามนั้นค่ะพี่จอยจริงๆแล้วอ่ะปัญหาของทางคุณแม่ของคุณพ่อของระเบียบอ่ะก็ยังอยู่ค่ะปัญหาเรื่องหนี้ต่างๆก็ยังอยู่
ก็ยังมีอยู่นะปัจจุบัน
ก็ยังมีอยู่ณปัจจุบันด้วยค่ะก็ยังไม่ได้แบบว่าจบไปแต่ที่ระเบียบเข้ามาเนี่ยระเบียบเข้ามาสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองเราก็ต้องโฟกัสก่อนว่าเราสามารถที่จะช่วยตรงไหนได้บ้างก่อนแล้วก็อย่ามองปัญหาที่เป็นภาพรวมใหญ่ค่ะ เพราะถ้าเป็นมองปัญหาเป็นภาพรวมใหญ่เนี่ยเรามันเป็นใหญ่เกินเราไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ได้ทีเดียวหมดนะคะ
อืม
เราก็ต้องเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนว่ามันมีปัญหาไหนใกล้สุดที่เราสามารถที่จะแก้ตรงนี้ได้ก่อน
แก้ได้ก่อนเนาะอืม
อย่างที่ระเบียบเข้ามาเนี่ยระเบียบก็เห็นพี่พนักงานยังแบบว่าไม่มีงานทำแล้วตอนนี้แล้วก็ไม่มีรายได้ระเบียบก็เข้ามาสร้างแบรนด์ของตัวเองก่อนแล้วก็คอยป้อนงานให้พี่พนักงานคอยแบบว่า support พี่พนักงานก่อนเพื่อที่จะเป็นรากฐานที่จะสามารถแก้ปัญหาใน วงกว้างในใหญ่ขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะพี่จอย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปมองปัญหาในภาพรวมใหญ่เลยเนี่ยมันก็ทำให้มีแต่เราท้อใจไปแค่นั้นนะคะพี่จอยเราก็จะไม่สามารถที่จะแก้ได้ด้วยกำลังของเราตอนนี้แต่ว่าถ้าเราค่อยๆมองปัญหาแยกกันเป็นส่วนเล็กๆแล้วเราสามารถแก้ไปทีละจุดได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบเป็นกำลังใจให้เราได้เหมือนกันว่าเออเราสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วต่อไปปัญหามีอะไรอีก
แก้ไปทีละจุดทีละจุด
แล้วก็แก้ไปทีละจุดไปค่ะพี่จอยประเด็นเลยก็คืออย่า หยุดที่จะทำค่ะพี่จอย สิ่งที่ยากที่สุดก็คือความสม่ำเสมอในการทำค่ะพี่จอยก็แนะนำว่าให้ทำควบคู่กันไปก่อนในช่วงแรกถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจค่ะพี่จอยแล้วพอเรา get แล้วว่าเราต้องการทำอะไรก็ค่อยออกมาโฟกัสก็ได้ค่ะ
อย่างนี้ติดต่อได้ที่ไหนยังไงถ้าเกิดอยากจะแบบอยากจะได้แบบสั่งทำพิเศษหรืออะไรค่ะ
ก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยค่ะ @rabeab.official ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปดู ถ้าเกิดยังไม่แน่ใจเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูผลงานได้ใน TikTok ระเบียบ .official เหมือนกัน แล้วก็ใน IG แล้วก็ Facebook ค่ะพี่จอย
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณระเบียบมากๆเลยนะคะที่มาเรียกว่ามาให้ดูสิ่งแบบแต่ว่ามันคือศิลปะอย่างหนึ่งนะที่แบบว่าพี่ว่ามันรู้สึกดีอะถ้าพี่จะทำของสักชิ้นให้กับใครสักคนแล้วมันลง
ขอบคุณ
detail มันลงเรื่องราวที่มันเป็นของเราจริงๆอะมันเจ๋งมากๆเลย กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะเรื่องราวต่างๆในโลกใบนี้มันมีแต่เรื่องราวที่มันถ้าคุณคิดว่ามันมีแต่สิ่งดีๆมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันเจอมรสุมบอกมาเจอมรสุมแล้วเราท้อแท้มันก็จะไม่เกิดในวันนี้แต่ว่าเหมือนคุณระเบียบคือเอาสิลองดูสักครั้งว่าเราจะทำได้ไหมแล้วพร้อมที่จะออกมาแล้วโฟกัสมาเต็มที่มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะแบบระเบียบจิวเวลรี่นั่นเองนะคะเราทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ ใหม่และ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน